กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องตื่นมากะ น้ำหมอกยังบ่เซาหมดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังตกอยู่พี่น้องตอนนี้ใกล้จะฮอดเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง ตกแห้งขนาดพี่น้อง เลี้ยวไปทงทงหน้าจนบ่เห็นใบ บ่เห็นป่าพี่น้องเอ้ย เขามุมอยู่เนาะ ที่แท้สวายจะได้พี่น้องเจ็ดโมงเลยเนาะแต่ว่า ยังบ่มีแสงแดดยังเลยหมอกแห้งเลย ซอยเฮาพี่น้อง มาขวัดพี่น้องกี้นี่ เจ็บมับเลยพี่น้องฝนตกใส่ ทางก็ ทางกับฝนตกใส่เมื่อวานนี่เจ็บเลยพี่น้องบ่เป็นพุ่นบ่ไงเลยเนาะพี่น้อง ลูกชายพี่น้องตื่นมาก็เล่นโลด เตะบางบานพี่น้องเอ้ยลูกชาย สบายดีป้าลุงเนาะ สบายดีป้าลุงลูก ลูกหลา ข้านโอ้ย ข้านจังได๋บัด สบายสบายมี สบายดีแม่ด้วยสิเลย แม่เด้นี่แม่นี่เรียกมาสบายดีเนาะสบายดี ข้านพี่น้อง ข้านแล้วก็บ่ได้กินนมแล้วบ่ได้กินนมอีกกินบ่นม สบายดี สบายดีก่อน สบายดีติอยากกินนม กินบ่นม ข้าน ดีแล้วสิได้บ่กินก็ได้ ฝนตกเมื่อวาน ก็บ่แห้งมื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีแสงแดดซักเสื้อผ้าก็บ่แห้งซัก โพดโพพี่น้องซักเสื้อผ้าไว้ก็ของลูกชาย เปียกคือเก่าพี่น้องบ่มีแสงแดด เอาไว้อยู่ในเฮือนพี่น้อง เฮ็ดหยัง อีกวันที่อีกสามมื้อ ก็เป็นวันเกิดน้องสุนิกรและป้าลุงเอ้ย วันที่สิบหกพอดีฮอดวันหวยออกพอดีเนาะพี่น้อง วันเสาร์พอดี วันเสาร์มื้อนี้ก็วันแม่นบ่วะ มันสิถือวันเสาร์บ่ติ วันนี้มันวันอิหยังเนาะ วันคานพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นเกิดวันเสาร์แหละพี่น้องแต่ว่ามันบ่ตรงกันปีนี้มันบ่ตรงกันพี่น้อง คันบ่ฮอดจักปีแล้วเราก็บ่รู้จั่งสิครบรอบมันจั่งสิตรงเป๊ะๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันศุกร์มื้ออื่นก็วันเสาร์วันที่สิบสี่ สิบห้าวันจันทร์สิบหกวันคาน หวยออกแล้วก็วันเกิดน้องสุนิกรนำพี่น้องเอ้ย วันเกิดก็บ่ได้จัดยิ่งใหญ่หยังดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อแต่เค้ก ก้อนหนึ่งก็พอเนาะพี่น้องเนาะ มาเป่าสองพ่อลูกก็พอพี่น้องเอ้ย <coughs> นอนนี่ก่อนเนาะ กินบ่เค้ก คาด
เอาหนอกนะ
ออกแล้ว ตัดผมรอพี่น้อง
ตัด
ผมรอแล้ว อีดื้อขนาด ผมรอแท้ผมไผรอ ผมหำ อ๋อ หำอยากได้เค้กอยู่ อยากได้บ่เค้ก อยากได้บ่ เพิ่นว่าอื้อพี่น้องโดยโดยบ่เด้อ โดย ยิ้มอีกยิ้มยิ้มยิ้มเออนี่เพิ่น ดื้อคักเมื่อคืนก็บ่นอนยอมนอนตื่นแต่ตีสาม พ่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่นอนอยู่ โปวดโพ เตะบานให้พ่อเบิ่งดู เตะบานบาน ไปไว้ กำลังปล่อยงัว ออกคอกพี่น้องไอ้พ้น มันยังมันยังมันยังเศร้าหรอกพี่น้องมันหมอกแห้ง มันคือยังเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็สวายเติบแล้วพี่น้องเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง น้ำหมอกแห้งขนาดมัน ปีนี้ ปีนี้บ่ค่อยร้อนพี่น้องแล้วก็หนาวแล้วก็มีฝนนำ หมู่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ดีเลยฝนดีพี่น้องเอ้ย ฝนดีนำน้ำหมอกอะ ฝนดีแล้วก็หนาวนำ โลกเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ โลกเปลี่ยนไปยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้อง ขนาดบ่มีโควิดก็ยังมีโควิดพัดว่า หนทาง ตื่นมายังคือเก่าพี่น้องเอ้ยสร้างก็ยังบ่มาเฮ็ดอยู่ มาสร้างอีแต่วันที่ แต่วันที่สี่ผมมั้งพี่น้องแต่วันที่สี่วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่สิบสามสิบสี่นะแต่วันที่สี่ที่ห้าพี่น้อง วันนี้ก็วันที่ สิบสามพี่น้อง ต้องใช้มือเลยพี่น้อง เด็กน้อยกำลังสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรไปได้พี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งลาวเนี่ยก็จะขี่รถจักรไป บ่ได้นั่งรถสองแถวคือทางฝั่งไทยพี่น้อง ทางแบบทางเปื้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ก็จะเป็น สัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์พี่น้อง สัญญาณพี่น้องเอ้ย มือดื้อคืออยู่หมอกขนาด ที่แท้มันก็ช่วยเติบแล้วพี่น้อง มาเล่นมองนี่เลยพี่น้องลูกชาย <coughs> เล่นเนี่ยสอบก็สอบปูนเนี่ยพี่น้องเอาปกไว้ยันพ้น ยันอายพ้นถือยันมันแข็ง เจ็ดกระสอบพี่น้องแต่ว่าอัน สร้างเอาไปแล้วสี่สอบสามสอบ ลูกชายกับผมก็ส่งก็โอ้ยยุ่มเอาแต่ว่าส่งบริดดอกพี่น้องแต่ว่ายุ่มเอา มันมีแต่เอวยานหมดทั้งนั้นเลย ความดื้อมันมีไฟทออีก บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยตื่นมา เอาแต่ลูกเมื่อคืนกันไม่ได้นอนเมื่อคืนเลยฟอกัน ตื่นมาตีสามบัดบ่ยอมนอนลูกชายโอ้ยง่วงนอนอยู่พี่น้อง บ่ยอมนอนจะเป็นหยัง นอนก็บ่นอน ตื่นมาก็เล่นเลย ปัญหาผู้ใหญ่คืออยากนอนเนาะพี่น้องเนาะว่าเด็กน้อยคือบ่อยากนอนปานใด ตื่นมาผัดเล่นบัด พ่อก็เลยนอนบ่อิ่มพักผ่อนบ่เพียงพอ ปานใด ชีวิตคนเฮาเนาะบ่มีกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องเลี้ยงลูกคนหนึ่งก็ไปคนหนึ่งหาเงิน แต่ว่าถ้าเฮา เฮาเศร้าเฮาก็สิไปคือกันพี่น้องเฮาบ่เจ็บบ่ปวดเฮาก็สิไปหาเงินคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> อยู่บ้านก็บ่มีรายได้พี่น้อง ถ่าย YouTube ก็ยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งก็ได้บ่ สองสามร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องบ่บ่จุฮอดบาทซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดไปซื่อถ่ายไปซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ใครก็บ่ถ่าย เรียกของหยังครับ เรียกของงัว ทำมาได้ก็มีแต่งัวพี่น้องลึกซ้าย
ไหน
เรียกของงัว มีบ่งัวเรียกงัวก็มีบ่
มีอยู่คุณ
มีพุ่นอ๋อมีพุ่นพี่น้องเอ้ยเรียกงัวก็มี เรียกงัวมันเป็นอะไรเรียกงัว มันเป็นตัวไหนเรียกงัวนะ ตัวงัวเป็นอะไร บ่ลูก ไปแล้ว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  ความดื้อไปแล้วเอา เอาพูดว่าเอาขึ้นเล็กนะเล็กนะขึ้นขี้เล็กนะ ขี้เล็กนะ ขึ้นเล็กขึ้นไป
ไปถึงนี่
บอสิตกสิตก สิตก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  นั่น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  เลือกซ้ายว่าเลขงัวพี่น้องไฟเคยมีเลขงัวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่ง กดกระดิ่ง ติดตามช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆเนาะ อยู่ดีไม่แห้งเนาะ อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะก็สิห้วยออกแล้วก็ให้โชคโชคลำลาภนะรวยรวยตลอดปีตลอดไปทุกทุกคนเนาะสบายดี